Hands in the air. Come on.
เริ่มเจอมันแล้วพี่ ตาย-10 ตีผีหน่อยไอ้บ้านฟาร์มเมื่อกี้ไง กูไม่ได้เอาที่ตีหมาโทษ มันตายแล้วพี่ตรงบ้านฟาร์มที่พี่บอก-10 เต็งเขา
Come on.
ไหน ตาย1-3แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตาย นี่คือหมอกใช่ไหมพี่ ตายสอง ตายหนึ่ง
<laughs>
ว่าไง ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
Shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
ยิงเคลียร์แล้วมั้งพี่
I'm an angel
ก็เลยเก็บตรงนี้ไว้ก่อนเลยผมขอยาก่อน
the war's won. I don't care if heaven won't take me
เก็บก่อนเก็บหมวกใส่เลย พี่ไปแอบฝั่งพี่ดูฝั่งนี้นะ
Don't you know you're everything I have?
โดนมาแล้วตัวหนึ่งอ่ะ เฮ้ย ตัวนี้ตาย เหลืออีกใช่ป่ะ ไปแล้วไปแล้วไม่ตายตาย
You're fighting
ตายหมดเคลียร์เคลียร์โอ้ big loot big loot big big loot แต่ผมอยากจะบอกว่ามีตู้
โอ้ยของ
ฮะมันมีตู้เหรอ
ผมมามีตู้
เองงามใช่
บอกเลยว่าฮะเกิดมาดิแต่ไม่รู้ว่าจะได้ปะนะแต่เพราะกูอยู่ตรงโดแมคโครเดี๋ยวกูขับรถไปรับก็ได้
หลอดเก็บสี่ตัวปะวะเมื่อกี้
ฮะเก็บไป3
I've been looking for a way out, running around with my head down, my pride in the ground.
นี่ไงอยู่นี่ ตายลบ20
They told me I was only burden bound.
ตาย ขอ VS กูคืนนะ นี่ไงกูได้แล้ว VS
Now I walk the line on the higher ground, my pride in the clouds, while they keep running in circles.
โอ้โหจะหลอก ทำไมอะพี่
While they keep running in circles.
ก็ไปหยิบไว้ไงไม่รู้ไปไหนแล้วผมยิงตายเนี่ยเอองั้นแล้วก็
While they keep running in circles.
โอกาสเลย อุ้ยมันตาย <laughs> มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ พี่เอามาให้ผมก่อนนี่หน้าผมสองตัวสองตัวไม่ใช่สองตัวก็ พี่บิวโดดไปชาร์จมัน ขึ้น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  เก็บสกาก่อนแล้วเอ้า เอ้ยบูมมา